สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มีใบม่วงรัฐบาลไทยมาฝากนะครับ ครับผมใบม่วงรัฐบาลไทยวันนี้มีตัวไหนบ้างไปดูกันนะครับ วันนี้จัดให้ที่ 04 05 03 70 75 54 43 74 73 แล้วก็ 53 เนาะ 3 ตัวตรง ตารางพารวยวินเอา 2 ตัว 3 ตัวแล้วก็มี 753 แล้วก็ 054 เด้อ 754 753 054 034 เนาะ 743 703 053 50 543 เนาะ นี่คือตารางพารวยของเราเนาะ ครับผมวันนี้เน้นให้ที่ 04 03 54 43 74 แล้วก็ 73 เนาะ วงกลมสีเหลืองๆนี่แหละ ไฮไลท์สีเหลืองนี่คือตัวเน้นเด้อ เน้นของใบม่วงรัฐบาลไทยหนุ่มโชควันนี้เนาะ ครับผม ตามนี้เลยเนาะ ตามนี้เลย ตารางพารวยวินเอาก็ตามนี้เลยจะจับเป็น 2 ตัว 3 ตัว ชอบยังไงก็จับตามใจเนาะ อันนี้คือหนุ่มโชคจับให้แล้ว จับให้แล้วตามนี้เนาะ มันก็จะออกมาแบบนี้เนาะ เยอะไหมก็เยอะอยู่เนาะ เพราะว่ามันมีเลขหลายตัวเนาะ ตารางพารวยเนาะ เป็น 2 ตัว 3 ตัวก็บอกไว้อยู่ เข้าตลอดเนาะ ตารางวินของเรา โอเคครับผม วันนี้เน้นให้ที่ 04 54 43 03 74 แล้วก็ 73 เด้อ 1 2 3 4 5 เน้นให้ 5 หางเนาะ โอเคครับผมสำหรับใบม่วงรัฐบาลไทยวันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เด้อ ขอปู่ขอพรท่านเด้อ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็อธิษฐานเอาเนาะ ขอพรให้เลขของเราแตก 3 ตัว 2 ตัวก็ขอไปเนาะ ขอพรในสิ่งดีๆ ขอให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเราเนาะ ขอให้เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยถูกหวยรัฐบาลไทยวันนี้นะครับ